ถ้าทุบขุดเจาะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบของน้ำภายในร่างกาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรื่องของมดลูก ถ้าเป็นผู้ชายก็ถึงเรื่องของริดสีดวง การนี้ผมจะคุยถึงเรื่องของฮวงจุ้ย ของดาวแต่ละ ทิศทางที่เข้ามาผสม เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไปครับ เป็นศาสตร์หมั่งเจงและแห่ฉีเนี่ย มันเป็นยังไงซาสัวอยู่ทางทิศเหนือ ในทางด้านทางทิศเหนือห้ามทุบขุดเจาะ มิฉะนั้นจะมีปัญหาทิศเหนือเกิดอะไรขึ้น ทิศเหนือนั้นหมายถึงธาตุน้ำ ถ้าทุบขุดเจาะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบของน้ำภายในร่างกาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรื่องของมดลูก ถ้าเป็นผู้ชายก็ถึงเรื่องของริดสีดวงนะดังนั้นทุบขุดเจาะทางทิศเหนือต้องพึ่งฤกษ์ยามของซินแสฮวงจุ้ยนะครับ ในเดือนนี้ดาวเลขหนึ่งเข้ามาอยู่ตรงกลาง ผสมกับดาวเลข6เลขหนึ่งนั้นเป็นธาตุน้ำ น้ำมาเจอทอง น้ำมาเป็นภาระ ให้ของธาตุทอง เมื่อผู้ใหญ่คำนวณอยู่ในบ้านคุมอะไรทุกอย่างแล้ว จะมีผู้ชาย วัยกลางคน เข้ามาขอสตังค์เป็นภาระให้เหน็ดเหนื่อยมากยิ่งขึ้น แต่ในภาพรวมกลายเป็น เกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาความมั่งคั่ง อาชีพที่เกี่ยวกับเหล็กโลหะ ทองจะมีราคาดีขึ้น การขายอาวุธการเรียนรู้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นอยู่กลางบ้าน กลางเมืองด้วยเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ดีต้องระวังการบาดเจ็บบริเวณหัว คนในบ้านมักจะมีปัญหาปวดหัวข้างเดียว อยู่บ่อยๆให้ระวังดังนั้นใครที่มี กระดิ่งโลหะ49เขย่าให้มันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย เพื่อผ่อนคลาย หรือมี เทียงเสีย เหรียญบอลเงินเทียงเสียของผมก็หยิบมาวางไว้กลางบ้าน จะผ่อนคลายและแก้ไขได้แต่วันนี้เรามาสัญญากันก่อนครับ ผมก็เลยหยิบกระดาษมา วางออกแบบบ้าน ทั้งหมดบ้านจะแบ่งเป็น8ทิศแล้วหน้าบ้านส่วนหนึ่ง มาแบ่งออก จากนี้ไปผมจะพยากรณ์ ประตูที่อยู่ทั้ง8ทิศ เรามาดูตรงนี้ก่อน ถ้าสมมุติบ้านผมตั้งอยู่พับผมเขียนประตูไว้3ประตู เราก็ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเราก็จะเอาบ้านมาแบ่งบ้าน ครับและเอาทิศไปวางไว้ได้ทั้งหมด8ทิศ <coughs> สมมุติว่าข้างหน้านี้เป็นทิศใต้ ฉะนั้นขวามือผมก็เป็นตกเฉียงใต้ ซ้ายมือผมก็เป็น ออกเฉียงใต้ ใช่ไหม ดังนั้นเวลาผมพูดไม่ใช่ว่าหน้าบ้านนี้เป็นใต้แล้วใต้หมดทั้งประตูนี้ก็ใต้ประตูนี้ก็ใต้ประตูนี้ไม่ใช่ครับแปลว่าประตูนี้คือตกเฉียงใต้ ทุกอย่างเมื่อเราพลิกไปอันนี้ก็มาเป็นตกดังนั้นด้านหน้าจะแบ่งเป็น3ช่องเสมอไปทำความเข้าใจกันนะครับ การพยากรณ์จะแม่นยำมากยิ่งขึ้น เราถึงมาเริ่มกันเลยครับ ผมเริ่มพยากรณ์ตั้งแต่ ทิศใต้เป็นทิศแรกก่อนครับ ทิศใต้เป็น ทิศ ดาวเลขหนึ่งมาอยู่ก่อนแล้วครับ ในเดือนนี้ดาวโง่อึงดาวเลข5เข้าไปอยู่ทิศใต้ ทำให้ธาตุดินไปอุดน้ำ การเคลื่อนไหวของน้ำนั้นไม่คล่องตัว เมื่อส่งผลต่อ ดาวเรื่องอุบัติเหตุครับ มักจะเกิดเรื่องอุบัติเหตุลางบอกเหตุ อวัยวะสืบพันธุ์ ให้ระวังนะครับตรงนี้รวมถึงการแท้งลูกสำหรับผู้หญิงที่อยู่บ้านประตูทางทิศใต้ ให้ระวังเรื่องของการแท้งลูก อาหารเป็นพิษ ไม่ดีสำหรับห้องนอนที่คุณอยู่ทางทิศใต้ในเดือนนี้ นั่นคือทิศใต้นะครับผมขยับไปทางประตูอยู่ตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อทางตำแหน่ง ดาวเลขนี้คือดาวเลข7ธาตุทองทองมาเจอเลข3 3 7เจอกันทองมาตัดต้นไม้ครับเมื่อทองตัดต้นไม้คือการแย่งชิงการทะเลาะวิวาทขโมยมีของหายถูกหลอกอุบัติเหตุในบ้าน มีคนเข้ามาหลอก ระวังอาการบาดเจ็บ เกี่ยวกับตาและขา พวกที่บ้านประตูอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้นะที่ขายอาหารณริมถนนนะครับระวังรถจะพุ่งชนเข้ามานะครับอุบัติเหตุตรงนี้ต้องระวัง ผมขยับไปอีกไปทางตะวันตกเลยครับ ตะวันตกมีดาว2ดวงมีดาว8อยู่เก่าดาว3มา ไม้มาทำร้ายดิน ไม้มาควบ ดิน ดินคือดาวเลข8คือปัญหาของเด็กๆประตูสู่ตะวันตกให้ระวังเด็กเล็กๆจะมีปัญหา ขับรถถูกรถชนด้านขาหัก ครับถ้าห้องนอนเด็กอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูเด็กจะหล่นเด็กจะตกเตียงบ้างนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ให้ระวังเรื่องโรคหัวใจและโรคปอด ตำแหน่งตะวันตกนี่ดาวเลข8คือดาว ของไอ้ไข่ คนที่บนบานไว้มากแล้วไม่แก้บนระวังนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมารจะมาให้โทษ จำไว้นะครับกุมารจะมาให้โทษพวกที่ไปแก้บนไอ้ไข่ที่ไปเล่นๆกับไอ้ไข่อยู่ จะมีปัญหานั่นคือประตูบ้านเปิดตะวันตก หันมาเปิดตะวันตกเฉียงเหนือครับ เฉียงเหนือดาวเดิมในปีนี้ดาวเลข7ธาตุทองอยู่แต่ดาวเลข2มา2 7มาเจอกันกลายเป็นธาตุไฟ ดินมาเจอทองมีการยั่วยุให้เกิดอารมณ์ ทำให้คุณกระโดดออกมาสู้ในธุรกิจ ประตูบ้านประตูโรงงานประตูออฟฟิศที่อยู่ทางตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือ อย่าบุ่มบ่ามกับการตัดสินใจ จะมีลูกยุเข้ามาเท่าแก่ตรงนี้ลุยเลยครับ แล้วยากที่จะปฏิเสธเพราะคุณไปร่วมหุ้นกับเขาหุ้นมาโดดเข้าไปจะเสียหายผิดพลาดแน่นอน ถ้าภายในครอบครัวก็คือแม่ผัวกับลูกสะใภ้จะมีปัญหา บ้านตำแหน่งทิศนี้ให้ระวัง เพลิงไหม้ไฟไหม้ ผมไปต่อบ้านตำแหน่งทิศเหนือครับเป็นซาสัวด้วยครับมีดาวเลข2อยู่แล้ว ดาวเลข2ธาตุดินไปอุดน้ำอยู่แล้วดาวเลข6มาอีกครับพ่อแม่เจอกันพ่อแม่เจอกันเป็นยังไงคือความมั่งคั่งในเรื่องของธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทางด้านเหนือนะครับ จะดีมากการเงินดีแต่สุขภาพแย่ครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับลำไส้ บ้านประตูหันหน้าทางทิศเหนือ ระวังจะเกิดมะเร็งลำไส้ ฮะตรงนี้นะครับให้ระวังไว้นะครับ เรามาดูทางตะวันออกเฉียงเหนือครับทิศอีสานครับ ดาวเดิมอยู่เป็นดาวอะไรครับเป็นดาวเลข9อยู่ครับดาวแสดงความยินดีดาวธาตุไฟ ดาวธาตุ4มาแล้วครับไฟ มาให้กำเนิด ไม้มาให้กำเนิดไฟทำให้ไฟนั้นเหน็ดเหนื่อยมีภาระมากเหน็ดเหนื่อยครับเสี่ยงจากการเกิดไฟไหม้ป่าในตำแหน่งทิศอีสานต้องระวังเพราะนั้นประเทศจีนเดือนนี้ระวังไฟไหม้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ดีคือทิศอีสาน มีไม้มาเกิดไฟไฟไปเกิดดินเด็กๆจะมีความสามารถมากขึ้น ประตูที่เปิดทางนี้เด็กจะเก่งโดดเด่นดัง แต่มักจะมีเรื่องของชู้สาวเกิดขึ้น มันดังเกินไป มีคนมาชอบเยอะ ให้ระวังหน่อยทิศอีสานเพราะฉะนั้นคนอีสานถ้าเกิดประเทศเราเปิดได้จะฝรั่งจะบินเข้ามาเยอะ จะมีโอกาสทองเกิดขึ้นครับ เรามาดูตำแหน่งตะวันออกครับตำแหน่งตะวันออกดาวเดิมเลข4ดาวเสน่ห์มาอยู่ดาวเลข8เข้ามาครับ ดาวเลข8คือดาวโชคเข้ามาสู่ธาตุตะวันออกทำอะไร คนที่ต้องการขายบ้านประตูอยู่ทางตะวันออกจะขายบ้านได้มีอสังหาริมทรัพย์การเงินที่ดินคล่องตัวมาก คู่สมรสเกิดความไม่เข้าใจกันเพราะมันขายดีเกินไปผู้ชายเด่นดัง ก็เลยผู้หญิงรู้สึกระแวงครับนะฮะ ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดี บางท่านบ้านอยู่ประตูตะวันออก เกิดอารมณ์ สมถะอยากจะโดดเดี่ยว แยกตัวออกมาคนเดียวไปบวชไม่สึกเลยก็ มีทั้งดีและร้ายแต่มันจะเกิดอะไรคุณต้องพิจารณาเองสุดท้ายตำแหน่งตะวันออกเฉียงใต้ ทิศนี้ครับดาวปีนี้ดาวเลข5ไปอยู่แล้วดาวเลข9มาเกิดอีก59ผมไม่ชอบเลยดาวคู่นี้ครับดาว9ไฟไปเกิดดินแล้วดินเป็นดินเลข5ด้วยครับ ส่งเสริมให้เกิดเรื่องของการพนัน หลงไหลในการพนัน แย่งชิงเกิดไฟไหม้ผิดพลาดเรื่องอุบัติเหตุ จิตปกติ สุดท้ายตำราผมเขียนไว้สอนลูกศิษย์บ้า <laughs> ดังนั้นจะเห็นคนบ้านตะวันออกเฉียงใต้ บ้านผมก็เป็นครับเดินนับนิ้วตัวเองในเดือนนี้ดังนั้นให้ระวังเป็นอย่างยิ่งมีกระดิ่งต้องไปเขย่า มีกระดิ่ง49ต้องเขย่าซ้ำโชคดีที่คนแก้ฮวงจุ้ยไว้ตอนต้นปีอุปกรณ์นี้ที่อยู่ไว้จะผ่อนคลายทั้งหมดที่ผมถ่ายได้ <laughs> ขอให้มีความสุขนี่เป็นครั้งที่สองที่ผมหยิบเรื่องของฮวงจุ้ย ระหว่างดาวสัมพันธ์กับประตูบ้าน ให้คุณได้สัมผัส ถ้าดีกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตามขอบคุณโชคดีครับ